บุญบั้งไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกอยู่เมืองหลวงให้มันทุกข์มันโศกกลับบ้านเฮามันทุกข์ต้องโศกกลับคืนมาไม่ต้องไกลจากครากลับคืนมาแล้วก็ต้องจากที่โอ้โห
คนสวยออกมา
ละนอ
คนสวย
มาแซ่
อย่าโยนขวดนะคะอย่าโยนขวดนะคะ
จังว่าสาวสับกันสับกันไอ
หยุดก่อนค่ะหยุดก่อนค่ะอาจารย์
คนอีสานส่งเสียงหน่อยเร็ว
ไปเอาบุญบังไฟน้ำกันพี่น้อง
ขออนุญาตเปลี่ยนชุดสักสองเพลงนะคะ โอ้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  โอ้จะดอกสแบงมาถึงไฟแรงก็รุ่งก็ร้อนฝนบ่ตกบ่หอยก็ถึงเวลาก็ฟ้าก็ฝนคนที่อยู่เมืองไกลก็ถึงบ้านบ่ที่จากไปโดนโอ้ฮะโอ้ละนอ ฮิโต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  เฮายังมาจะต้องเฮายังปุ่มหอกันให้ปุ่มใหญ่คนที่อยู่เมืองกรุงก็กลับมายามกันบ้างเป็นไรโอ้ฮะโอ้ละนอ ออกจากเมืองที่วุ่นวายอีกครั้งมาออกมาความรักที่เรายังคนที่เรายังเป็นมาออกมาความรักมันใจยาย คือมาแผ่นดินอีสานสองมือช่วยกัน บุญบั้งไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกจุดบั้งไฟไว้บนมันตกกลับบ้านมาไว้บนมันตกตกแห่งให้มาได้แม่ยุ้ยตกอุ้ยอุ้ยมาคุยแม่ปีโอ้โหละนอ บุญบั้งไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกอยู่เมืองหลวงให้มันทุกข์มันโศกกลับบ้านเฮามันทุกข์ต้องโศกกลับคืนมาไม่ต้องไกลจากครากลับคืนมาแล้วก็ต้องจากที่โอ้โห
คนสวยออกมา
ละนอ
คนสวย
มาแซ่
อย่าโยนขวดนะคะอย่าโยนขวดนะคะ
จังว่าสาวสับกันสับกันไอ
หยุดก่อนค่ะหยุดก่อนค่ะอาจารย์ อย่าโยนขวดเด้ออย่าโยนขวด เจ้าภาพเพิ่นจ้างมาให้ม่วน
จับมันเข้าไปสนามมวยเด้อ
ไม่ต้องโยนขวดนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันถือหัวพ่อแม่มูเจ้ามูเจ้าสิว่าจังไหน เขามามวน เขาว่าได้มาตีมาขาดกันจนมันบ่มีความคืด ได้จ้างมาจักบาทว่าเจ้าภาพเพิ่นจ้างมาให้เบิ่งน่ะมาปึกเขาแถวซุ่มนั่น กระเทยอยู่ใส่ผู้ใดตีกันเอามันไปสี่ ศูนย์
สิมาตีกันหาสิแตกยัง สีกันผุนสูมันจะมีแห้ง ซุ่มปึก อ๋อ อ๋อคือเก่งหลายแถมมันเมามากนะ
อาเซียนดีกว่า
หมอลำแห่งตื่นเต้นไปรับงานเจ้าภาพคนหลายๆอย่ามาบอกหมอลำเศร้าเด้อเจ้าภาพหมอลำบ่เศร้าเด้อ
ตีสามตีสี่ผุนเมื่อนี่นะ
อ้อ
ให้กูด่าสู้มันตีกันกันนะนี่ลุยกูเหลียใจ
อ้อตาคักๆกันละแพ้ว
บักข้าค่อยเสีย โย่ แม่สู้เลี้ยงมาผ้าใหญ่ ยุงไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอมโจสู้สีใหญ่มาซุ่มเปลือกบ่ได้หนังสือ แม่นบ่แม่ เจ้าภาพพระจ้างมาวันนี้ต้องขอบคุณเจ้าภาพนะคะ พี่น้องเจ้าภาพนะคะเมื่อนี้ประเทศบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้คุณแม่หนูเพียรอดทนนะคะ ซึ่งบอกเลยว่ามื่อนี้เจ้าภาพใหญ่ใจดี เจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ต เออ การที่จะเฮ็ดบุญกฐินในนี่มันโมเมนต์หน่อยๆเด้หมื่นสองหมื่นสามหมื่นนี่
บ่แม่นหน่อยๆอืม
แสนสองแสนก็เฮ็ดบ่ได้เด้พี่น้อง
กลัวสิจองกลัวสิได้มือปากกฐินก็บ่ได้ง่าย
ครับ
แมน
พี่น้องผู้มีส่วนเกี่ยวข้องนั่งลงก่อนนะครับ
นั่งลงเนาะ
ขอความกรุณานั่ง นั่งลงก่อนนะคะขอบคุณค่ะ
มาอาจารย์ไล่แค้นมารับเรื่องต่อก่อนจะบาทกันนะบัดนี้
เออรับรับให้เพิ่นนั่งเบิ่งคักๆคือเบิ่งหนังผีนี่
มาอันนั่งสักก่อนแม่นั่งสักก่อน เอาจังสี่เริ่มใหม่เนาะ สตาร์ทใหม่สักก่อนบัดที่นี่ให้อีแม่แล้วปูสาดนั่งลง ผู้บ่าวผู้สาวหน้าเวทีกันนั่งเศร้ามีแห้ง เอาหำตำขี้ดินกินเหล้ากินเบียร์ถ่าสักก่อนบัดเนี่ย สวัสดีพี่น้องทั่วที่สยาม ผู้มีจิตใจงามอยากให้ทานอยากพอ เป็นจะได้แล้วมันมีสบายดีหรือเปล่า เรื่องหน้าที่การงาน กิจการก้าวหน้า ว่าเป็นจังได พี่น้องที่มาฟังอยู่ใต้เกียรติเมียนมาอาทาไปน้อง สาวหมอลำขอเตือนให้ห่วงเฮือนในเด้อทาน อย่ามาพี่ลูกสาวทั้งสองของแม่ มาคนละฟังลูกนี่เห็นบ่นี่ หาเวลาไปอยากบ้างติดตามนี้ ไปเที่ยว เที่ยวไปจอมเบื้องบ้านอังคุณพี่ให้ดีใจ ปิดประตูล็อกไว้กุญแจซ้ายมันดี และต้องมีคนดูอยู่ยามสำแจง เอาไม่ให้น้องเพลง ตั้งใจแงนไว้ทาย้ำน้องพี่นี่นะ สุมลุงป่า บ่มี งู ฟังลำลวงสอดเศร้า ซุ่มเจ้าสีโลงใจ พี่น้องไก่ พี่น้องไก่หน่อยใหญ่ ระวังตัว อย่าสิพากันโซ โฮเซลเสียงห้อง ตั้งใจฟังลำรังหากผู้ใดมีท้องบอกควรของแห่มองเด็ด อาขโมยมันเห็น สิเป็นไฟเสียงเนียน ขอเตือนไว้ ให้ ตอง นี่นา ขอบคุณ ต้นฉบับนะคะสำหรับผลงานก่อนลองกับลำ ลำเดินลำขอนแก่นนะคะจากคณะเสียงอีสานนะคะ ตะกี้ก็เป็น เอฟ ซี เสียงอีสานเด้อาจารย์กาเจ้าขึ้นพอดสมัยบรรยากาศเก่าๆบ่ สมมุติน้ำตามท้องเรื่อง อีฉันนี่คือ มเหสีแพ้วพ้าว ผัวตายไปหลายฝ่าหลายปีแล้ว มีลูกสาวสองคน คนนี้ก็ซื้อน้องแนน
จ้า
คนนี้ก็ซื้อน้องเพลง
แม่พาวซื้อหยัง
เป็นจังใดลูกไงเป็นสาวแล้วบ่คือจะได้ผัวในบ่ เห็นบ่นี่นาห้านนาเวทีแต่ว่าแม่เบิ่งแล้วลูกบ่เป็นตาเอามันดอก เออ ตีกันฆ่ากัน ไปหาเอาเมียพุ่นเด้อล่ะเด้ออยาวผัว เอาน้องเพลง ว่าจะได้ลูกบอกสู่แม่ฟังกันนะล่ะ
เดชะบุญหนุนคำได้มา จนถึงที่ ก้าวขึ้นสู่เวที ไปนิมนต์ทรงดา ข่าว จะรับแสง บนเวทีส่องแจ้งแสงสองละอองสี รัศมีแพรวพราวทอแสงประลำใจ ภายในใจตันเตือน ออกมา ยืนว่าสา สาดสายตาลำเยี่ยมโปรยยิ้มใส่พี่ชาย ขอโทษเด้อ เจ้าอายผู้มาทัศนาการ ฟังผลงานเจ้าคณะก่อนสิเริ่มเดินเรื่อง เสียงบ่ดีอภัยบาง อภัยเด้อ ผู้ร้องแล้ว เสียงบ่เจ้าอาจบ่ให้อภัยข้าผู้ว่าก่อน ฟังเด้อพ่อ ฟังให้มันสอดแจ้งสิหูบอนเบาหยา เข้มหรือจางผู้ฟังฟังจังค่อยตีชมไป จะระได้แต่เพียงนี้ ดีบ่ดีให้คอยเบิ่ง ให้ใจเด้อคือจังน้ำ เจริญขึ้น คู่สู่คน พี่น้องเอ้ย
สวดสวดนะพี่น้อง
เหสีเพคะ
ว่าจะไหนสนมลุย
สนมลุยว่าคันผู้ใดตีกันอีกนี่
ว่า
สนมลุยสิให้อีแพ้นี่กับอีเมลี่นี่จัดมันไปสี่ดากเลยเพคะ
หยุดนะไอ้สีลุย คุณจะมาเอาแบบนี้ว่าไร
เป็นอย่างอ่ะ
เป็นอย่างละเมลี่
กูไม่หนีกูว่าไหนพี่หำ
ดีมากเลยสนมลุยเอาเพราะฉะนั้นแล้ว ตอนนี้อีลาน้องแนนลูกสาวบกของแม่พาพี่น้องไปเซิร์งบังไฟมวลมวล
ค่ะ
ไปเที่ยวอีสานมวลมวลเอาไม่เบิ่งดูเพลงนี้มันสิหมานบรอบที่สอง
คันรอบนี่เขามา